เจริญพรญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้หลวงพี่เณรน้อย อยากจะมาชวนโยมคุยกันในเรื่องที่อาจจะหนักอยู่ในใจของใครหลายๆคน ความรู้สึกที่เหมือนกับเราเดินมาถึงทางตัน โยมเคยไหมที่รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันยากไปหมด ไม่ว่าเราจะพยายามวิ่งเข้าหามันแค่ไหน กำแพงล่องหนที่ชื่อว่าความกลัว ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม เรากลัวความล้มเหลว กลัวความผิดพลาด กลัวคำพูดของคนอื่น จนทำให้เราไม่กล้า แม้แต่จะเริ่มต้นใหม่ วันนี้อาตมาจะมาเปิดเผยความลับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ แต่มันคือการค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา เพื่อให้เรามีพลังที่จะพุ่งชนทุกอุปสรรคได้อย่างแท้จริง และเราจะมาดูกันว่า เราจะกลายเป็นคนใหม่ที่กล้า ที่จะทำในสิ่งที่หัวใจต้องการได้อย่างไร อาตมาอยากจะขอเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งให้โยมได้ฟัง ชายหนุ่มคนนี้ใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว เขามีความฝันอันยิ่งใหญ่ อยากจะเป็นนักเขียน แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เขากลัวว่างานเขียนของเขาจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะไม่มีใครอ่าน กลัวว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ จนสุดท้าย เขาก็ไม่ได้ลงมือเขียนอะไรเลย เขาใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่กับความคิดที่ว่า ถ้าหาก ถ้าหากเราเก่งกว่านี้ ถ้าหากเรามีโอกาสมากกว่านี้ ถ้าหากเราไม่กลัว เขาก็คงจะทำความฝันให้เป็นจริงไปนานแล้ว วันหนึ่ง โชคชะตาได้นำพาให้เขาไปสนทนากับพระอาจารย์รูปหนึ่ง เขาได้ระบายความทุกข์และความกลัวทั้งหมดในใจให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ท่านยิ้มอย่างเมตตา แล้วชวนให้ชายหนุ่มมองออกไปนอกหน้าต่างกุฏิ โยม โยมเห็นต้นไผ่ที่อยู่ข้างกุฏินั่นไหม เห็นครับท่าน ชายหนุ่มตอบ แล้วทำไมเวลาลมพายุพัดมาแรงๆ ต้นไผ่มันถึงไม่เคยหักโค่นลงเลยล่ะ พระอาจารย์ถามต่อ ชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงตอบว่า น่าจะเป็นเพราะมันอ่อนครับ มันรู้จักที่จะเอนลู่ไปตามแรงลม พระอาจารย์พยักหน้าช้าๆ แล้วกล่าวว่า ถูกต้องเลยโยม ความกลัวก็เหมือนสายลมนั่นแหละ ยิ่งเราฝืน ยิ่งเราต่อต้านมันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งพยายามจะโค่นล้มเราให้ได้มากเท่านั้น แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมไปกับความกลัว เรียนรู้ที่จะยอมรับกับตัวเองตรงๆว่า ใช่ ฉันกำลังกลัวอยู่ เมื่อนั้นแหละโยม ความกลัวจะไม่มีพลังที่จะทำร้ายเราได้อีกต่อไป คำสอนนี้สะท้อนถึงแก่นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราว่า ทุกข์นั้นเกิดจากความอยากและความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราเอง ความกลัวก็เช่นกัน มันเกิดจากความยึดติดกับผลลัพธ์ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรากลัวที่จะล้มเหลว เพราะเราอยากจะสำเร็จ เรากลัวที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเราอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวเรา การปลุกยักษ์ในใจที่อาตมาพูดถึง ไม่ใช่ไปสู้รบหรือกำจัดความกลัวให้หมดสิ้นไปนะโยม แต่คือการเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง เหมือนดั่งการเปลี่ยนก้อนน้ำแข็งที่แข็งกระด้าง ให้เป็นสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าได้อย่างอิสระและทรงพลัง แล้วเราจะเปลี่ยนก้อนน้ำแข็งแห่งความกลัวนี้ให้เป็นสายน้ำแห่งพลังได้อย่างไร อาตมามีแนวทางปฏิบัติง่ายๆมาฝากสักสี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับความกลัวอย่างมีสติ เมื่อความกลัวเกิดขึ้นในใจ แทนที่จะผลักไสหรือต่อต้าน ให้เราลองนั่งนิ่งๆ หรือแค่หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วสังเกตความรู้สึกนั้นอย่างสงบ เหมือนเรากำลังนั่งมองก้อนเมฆสีเทาที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า มันผ่านมา แล้วมันก็จะผ่านไปเอง เมื่อเราไม่ไปยึดติดกับมัน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ข้อที่สอง เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความล้มเหลว โยมลองมองความล้มเหลวใหม่นะ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่มันคือครูที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่จะมาสอนให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้น ลองถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดครั้งนี้บ้าง หรือเราจะใช้บทเรียนนี้ให้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากความเจ็บปวดมาเป็นการเรียนรู้ อุปสรรคก็จะกลายเป็นโอกาสในทันที ข้อที่สาม สร้างความกล้าหาญจากปัจจุบัน วิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะความกลัวในอนาคต คือการสร้างความกล้าหาญในวันนี้นะโยม ลองเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆที่เราไม่เคยกล้าทำ เช่น การลองพูดแสดงความเห็นสั้นๆในที่ประชุม หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์เล็กๆที่เราเคยกลัวว่าจะทำไม่ได้ ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามความกลัวเล็กๆได้สำเร็จ มันจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้เพิ่มขึ้นทีละน้อย เหมือนการรดน้ำต้นไม้ที่เราจะค่อยๆเห็นมันเติบโตและแข็งแรงขึ้นทุกวัน และข้อสุดท้าย ข้อที่สี่ ใช้ชีวิตอยู่กับสติ การใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบันขณะ คือหัวใจสำคัญของการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวทั้งปวง เมื่อเรามีสติ เราจะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต และจะไม่ฟุ้งซ่านกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจะมีสมาธิอยู่กับลมหายใจและสิ่งที่ทำตรงหน้า และใช้ชีวิตในทุกๆนาทีได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขที่สุด จำไว้นะโยม ยักษ์ในใจของเรานั้น แท้จริงแล้วคือพลังแห่งความกล้าที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกคน หน้าที่ของเราก็แค่ปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาด้วยความเพียร การเรียนรู้ และการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อโยมสามารถปลุกยักษ์ตนนี้ขึ้นมาได้แล้ว ไม่ว่าชีวิตจะต้องเจอกับลมพายุหรืออุปสรรคแบบไหน โยมก็จะกลายเป็นเหมือนต้นไผ่ที่อ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันได้อย่างแน่นอน แล้วโยมล่ะ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เพื่อปลุกยักษ์ในใจของตัวเองแล้วหรือยัง ก็ขอเจริญพร